เบิ้งโหลดพี่น้อง เบิ้งโหลด ผลปลาลดโดยเฉพาะพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ตลาดเช้าช่องจอมเพื่อเก่าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดเช้าช่องจอมพี่น้อง พี่น้องนี่เป็นของไอ้ ของนี่เป็นของไอ้เพื่อนบ้านกัมพูชาเป็นแม่ค้าจากกัมพูชาโดยตรงเลยเด้อพี่น้อง บ่แม่นจากของประเทศไทยเด้อเป็นของกัมพูชาโดยตรงเป็น ปลาเป็นหอยของเพิ่นเลยครับ ส่งมาจาก ประเทศเพิ่น นี่ยังเห็ด เห็ดพี่น้องเห็ดกระล่างเห็ดกระด้างเห็ดขอน มื้อนี้ปลากระลังมาหลายพี่น้อง หลายแห้งหุ่นมื้อนี้หลาย ส่วนมากสิ ขายส่งเด้อพี่น้องขายปีกคนไม่ค่อยขายไปไหน มันปูเนาะพี่น้องเนาะ
อาบอปูมันมันเลย
ปูมันมันเพิ่นว่า
ปูพระราชินีนั่นนี่
ปูราชินีเพิ่นว่า
จ้ะเอาอีหลี
โอ้งามใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องมึง
อีหลีเลยแหละเอาไปปล่อยเนี่ย
อืม เอาไปปล่อยนั่นเนาะ
จ้ะ
โลเท่าไหร่เพิ่นขายโลเท่าไหร่
ห้าสิบ
ขายโลห้าสิบพี่น้อง
อยู่บ้านไหนนี่
บ้านแถวๆนี่แหละครับ แมงดาโอ้โหตัวสิบสี่บาทพี่น้องแมงดาแต่บ่มี ตัวเมีย ถ้าตัวผู้อะ ถ้าตัวผู้ตกสิบเจ็ดบาทมั้ง เป็นปลาด้วยพี่น้อง
ไหนก็ซื้อแหละ
มื่อนี้แม่ค้าคนไทยหลายพี่น้อง การค้าการขายก็คือคักดีพี่น้องมื่อนี้ โอ้นี่มีแต่กุ้งเลยพี่น้องเนี่ยกองนี่กุ้งล้วนๆ กุ้งล้วนๆพี่น้อง มันเป็นบัก ปลาคอแบพี่น้อง นี่เป็นปลาเสี่ยมเนี่ยปลา ปัน ปลาอหย่าง
เดี๋ยวพี่ให้แฟนมา
คือปลาเสี่ยมไหมพี่น้องออกไปคือปลาเสี่ยม ตัวใหญ่ ย่าน่ะเอาเหมือนเลยมั้งปลาคอแบเนี่ย เอาผู้เดียวเลยย่านั่น เห็นมองหนึ่งนั่งเรียกกุ้งเรียกปูอยู่ทางหุ่นนะ เบิ้งรถคันนี้พี่น้อง เป็นรถหกล้อเล็กพี่น้อง เพิ่นได้ขน มาเต็มรถเลยต้นน้ำมีแต่หอยพี่น้องตัวนั้น เป็นปลารส ปลารส นี่เต้นน้องๆดองอยู่นี่สงสัยเป็นกบป่ะพี่น้อง กบกบแกบแกบแกบภาษาเพิ่นเอิ้นแกบเนาะพี่น้อง มันเป็นหอยเนาะพี่น้อง
จ้าหอยจูบ
หอยจูบหอยจูบหอยจูบ พี่น้องว่าเบิ่งปลาหลาดเด้อ
เท่าไหร่นี่พี่ จ้า ร้อยสี่สิบ
มื้อนี้ปลารสร้อยสี่สิบเลยใส่กลางพี่น้อง ใส่กลางร้อยสี่สิบพี่น้อง
โลสองเอลูก
นี่จะเป็นปลาหลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
สวยๆไหมๆเนี่ย
ในไม้สวยๆพี่น้องเขียวยงๆอยู่พี่น้องโตนี่เป็นสีเขียวเลยนี่ แสดงว่ามันใหม่พี่น้อง
ประมาณ
ปลาหลาดปลาบูเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งพัน
อ๋อ เบิ้งโหลดพี่น้อง เบิ้งโหลด ผลปลาลดโดยเฉพาะพี่น้อง นี่ก็เป็นมั่นพี่น้องมั่นนั่นละมั่นสาคูเป็นบักขามโอ้เป็นบักบกด้วยพี่น้องนี่มาแล้วบักบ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 กโลละแปดสิบพี่น้อง
แปดสิบบาท
นั่นครับ แต่ละขั้นนี่ก็เต็มล่ำมาเลยพี่น้อง เป็นปลารดเป็นแมง
แต่ทำไมก็ยกไอ้กลางสิ
แมงอีซ้อนพี่น้อง
ห้าสิบพ่อ
แมงอีซ้อนหาทิพย์เด้อพี่น้องเด้อปะนี่ เมืองเถาแก่เพิ่นเอาแตะเอียนมาขายเลยมันนี่ คนทางคนล่างล่างแมงอีซ้อนพี่น้อง
สิบเอ็ดกิโลเลย เอาออกทำไม
คึกคักพี่น้องมันนี่คึกคักคึกคักคึกคืน นี่เป็นการซื้อซื้อขายแมงนะพี่น้อง แมงกีซ้อน อืมแมงกีซ้อนที่เพิ่นล่างแล้วพี่น้อง
เอาโทรศัพท์มาดิ
หอยเป็นกุ้งพี่น้อง เป็นปลารสน้อยปลาแก้ว เป็นปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยม อันนี้ปลาเสี่ยมตัวใหญ่เนี่ยจังน้อยแล้วก็เป็นหอยหน้า หอยจูบ อืม ห้าสิบกิโลสร้างแล้วพี่น้องนั่น เป็นปลาคอเนาะพี่น้องอันนี้ปลากระทงพี่น้องปลากระทงปลากระทง ปลากระทงกับหอย หอยหน้า หอยนาปลากระทง คันมีน้อยเนี่ยลูกค้าเพิ่นก็ย่างผ่านเนาะพี่น้องคันมีหลายๆเพิ่นก็หุ่มใส่หม่องหลายๆ เป็นปลาลดเป็นปลาคอน้อยพี่น้องเป็นปลาคอน้อยปลาช่อนเป็นปลาลดเหมือนตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวน้อย
ไปเลยจ้องสลับ
ปลาขาวพี่น้อง เป็นปลากระทงเนาะพี่น้องเนาะปลากระทง ทางผมก็เป็นแมง ปลาเสี่ยมตัวนั้นงามพี่น้อง
แล้วจะโยนนี่ปีทองไปไหม ค่ะสองพันแปดร้อยสามสิบ หมดแล้วเออหมดแล้วเฮ้ยไม่กลับบ่ ปากกาเอาไปดักกันทั้งหมดแพร่ตักติดแมน ฟังแต่รุ่นตะกาใบมุกตัวละออกแล้วเนี่ย เนี่ยตะกา อะไรตะกาได้ไง
ครับผมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จะเป็นค้าขายปลาคอเด้อพี่น้อง ปลาคอ ทางนี้จะขายปลาคอส่งปลาคอโดยเฉพาะ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ